หลังผ่านเกาะไซเรนมาได้ โอดิสซีอุสและลูกเรือต้องเผชิญเส้นทางที่เซอร์ซีเตือนว่าอันตรายที่สุด ช่องแคบอันคับแคบระหว่างผาอาถรรพ์ทั้งสองฝั่ง ด้านหนึ่งคือสกิลล่า อสูรหินที่มีหกหัว ซ่อนอยู่ในเงามืดของหน้าผาสูง ชิงฉวยมนุษย์ด้วยความเร็วเกินกว่าตามองทัน อีกด้านคือคาริบดิส วังน้ำวนยักษ์ที่เกิดจากพลังของเทพเจ้า สามารถกลืนทั้งเรือให้หายไปทั้งลำในพริบตา เซอร์ซีเตือนให้โอดิสซิอุสเลือกผาฝั่งซ้าย เพราะสกิลล่าจะฆ่าชีวิตเพียงไม่กี่คน แต่ถ้าเข้าใกล้วังน้ำวน เรือทั้งลำจะถูกทำลาย โอดิสซีอุสจึงจับพายและสั่งให้ลูกเรือเร่งฝีพายผ่านช่องแคบให้เร็วที่สุด แม้รู้ดีว่าไม่อาจปกป้องทุกคนได้ เมื่อเรือเข้าใกล้ผาสูง หัวทั้งหกของสกิลล่าก็พุ่งลงมาจากเงาหิน คว้าลูกเรือไปอย่างรวดเร็วจนไร้โอกาสกรีดร้อง ลูกเรือที่เหลือพยายามพายสุดกำลัง ขณะคาริบดิสด้านขวากำลังสูบทะเลลงไปเป็นวังน้ำวนยักษ์ที่สว่างวาบจากแสงอาทิตย์ ในที่สุดเรือก็พ้นช่องแคบมาได้ แม้ต้องสูญเสียสหายแต่โอดิสซีอุสก็รู้ดีว่าการตัดสินใจครั้งนี้คือเหตุผลที่ทำให้เขาและลูกเรือที่เหลือยังมีชีวิตอยู่